นะครับเด้อ ลุ้นกันครับ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะครับ โอ้พวกพี่น้อง ใส่สวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้แต้มหนึ่งครับ บุ้ย
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้พบกับผมครับมื้อนี้ บ่าวปืนดำอีสานนาปงพาแสบ channel ครับมื้อนี้ครับบ่าวปืนดำสิพาพี่พ่อน้องไปใส่เบ็ดอีกครับมื้อนี้ เป็นเทื่อที่สองแล้วครับพี่น้อง ไปครับไปไปลุ้นกันสิได้จักตัวครับมื้อนี้มื้อแลงก็สิพาพี่น้องไปยามตอนกลางคืนกับยามเช้านำครับ ใส่เหยื่อขี้กระเดือนนี่คือเก่าครับมื้อนี้ ไปกับน้องน้ำค้าง จ้าสวยก่อน จ้า สิหมานบ่ครับมื้อนี้ เนี่ยใส่เดือนครับ พี่น้อง ใส่เนี่ยใส่เดือน
แต่ว่า
ครับให้หน้าเขาเขียวครับผม หมากเบ็ดไหมพี่น้อง มาปุ่นดำทายหมากเบ็ดไหมขั้นเบ็ดเก่า นี่ครับ ไปครับไปลุ้นกันครับจะได้บ้างมื้อนี้
น้องบอกว่าน้องสีนี้อะไรเลย น้องบอกว่าน้องสีใส
เออจะใส่ได้เลย อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยน้องจะซื้อนี่นะ ที่จริงต้องเอาไว้ทางบน
ท้ายข้างหน้านะพี่ หน้า
ไปกว่า
เอานี่บอก ข้างเอานี่บอก นี่ได้ขอคน
ปลาเขาพ่อของมันหลา
เจ็บลงบัง ก้มลงก้มลงก้มลง พอพอ เอาว่าพ่อบัน นี่ ใส่เบ็ดน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องเอ้ย พอได้ปน ยามเช้ายามแลง เขาเขียวๆครับ
เขาอยาก
หญ้าก็โอ้ยหลายขนาดเขาก็ได้
สิได้เลิกแล้วล่ะ <laughs>
ครับวิธีการใส่ เอาไอ้ หญ้าออกก่อนครับหญ้าหลายๆ เสียบหญ้าแล้วเราก็หย่อนลงนี่ครับ ตรงช่อง ช่องต้นเขานี่ครับ อืม เรียบร้อยครับผม มืดแล้วครับค่ำแล้ว หลังหนึ่ง หย่อนลงไป ไปดูสิ พ่อได้ปนบ่ครับมื้อแลงนี่ <laughs> ลุ้นกันครับพี่น้องเอ้ย เขากำลังแตกกอ มาตามมาพี่เลยระวังตกโศกด้วยนี่ หวานจริงก็ น้ำน้อย เอาพี่น้องมา เสียบแล้วปักลงมานี่ครับ
อืม
เอาเอาเอา มามาบ้านนี่ โอ้พี่น้องเขาพี่น้ำของหลายนึง หลังอยู่ครับแถวนี่ โอ้นี้ แปลงข้างกันครับ
แม่นี่ยังอ่ะ
ปักลงครับบ้านนี้ ทีเลย
แล้วแม่แม่
หือ
อันนี้ยัง
ใบบัวลูก
ใบบัวกบนะ
จ้ะ
โอ้ย้อนลงครับพี่น้อง ได้บ่มื้อแลง หมานบ่ พูดมาหก ยังอยู่สามขั้นครับ
ปลาเปล่า
เรียบร้อยครับ ไปครับวันนี้ พี่น้องไปรุ่นน้ำกันหัวแรงไปยามเบ็ด
บ้า
เหลือซ้ำนี่ครับเหลือไก่สิเบิดแล้วไปครับไว้พอกันมื้อแรงครับพี่น้อง
ไป
เอาละครับพี่น้องไปไปยามเบ็ดน้ำกันครับ หลังจากปักเบ็ดไว้เราบางช่วงจะค่ำเนาะครับเนาะ
ไปอ่ะ
ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้จะได้บ่
ไป
โอ้พี่น้อง ขั้นนี้คือกงเขาหนาวอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ แต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาคอปลาคอ นะครับเด้อ ลุ้นกันครับ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะครับ โอ้พวกพี่น้อง ใส่สวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้แต้มหนึ่งครับ บุ้ย พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับ หนึ่งแต้มนะครับผม มันคืนนี้ ปักเบ็ดครับ เหยื่อเดือนครับพี่น้อง โอ้กล่องอยากบังจังหน่อย ใส่สวยๆเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ มันครับมันนี่ <laughs> สุดยอดเลยครับ ใส่ของพี่น้องเอ้ย แต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง ปลาซ่อนใส่สวยๆ นะครับ พัน หญ้าอุบลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่ง สุดยอดเลยครับ มันอยู่มันนี่มันอยู่ โอ้ย เอ้ย สุดยอดเลยครับ ปักเบ็ดมันนี่มันครับมันนี่ แต้มหนึ่งครับตัวใหญ่เติบครับ เดี๋ยวมาปุ่นน้ำพุดออกก่อนครับพี่น้อง โอ้ยอยู่เนี่ยอยู่ครับ พันกับปลาหยาครับ นี่ครับขั้นหนึ่ง ปักไว้นี่ครับ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับเหยื่อเดือน เอาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็งหน่อย ปลาหมอครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับ ปลาเข็งหน้าบ้านเฮาครับ น้ำเขาเขียวๆครับพี่น้องเอ้ย อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องรุ่นดีครับ เดี๋ยวจักแต้มมื้อนี้ ได้ละสองนะครับ เอาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ปลาช่อนปลาคอน้อยครับ โอ้ใส่ ปลาหน้าครับปลา ออกจากหูปี พี่น้องเบิ่ง โอ้ของมันนี่ ของปลาหยาครับ อ่า โอ้นี่พี่น้อง ตัวปลาใหญ่ครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาซ่อนหน้า ครับเดี๋ยวบาวปูดำเอาใส่ของก่อน มืดได้จังน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เหยื่อใส่เดือน โอ้กินเลิกขนาดเลย ปลาคอหน่อย กินเลิกครับตัวนี้ เออเออเออกัดมือ นี่ครับ หย่อนลงไปครับ กอเขา เขาหน้าดำครับ เขาหน้าดำ บริวารเอาครับ เรียบร้อยครับ ไปครับไปรุ่นอีก นี่อีกหลังหนึ่งครับ อีกขั้นหนึ่ง เมื่อถือกับ ดึงลากเขา หาปลาหยา ไปพี่น้องไปเบิ่งอีกครับ ไปอีกแต้มบ่
คือพี่น้อง เพื่อนนวมๆอยู่ครับ โอ้อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมพี่น้อง ใส่สวยๆครับ ได้ โอ้ พี่น้อง โอ้โตปลาครับ คักขนาดเลย เกือบซ้ำแขนครับ แต้มนี่ครับ แต้มที่สี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง โตปลาโอ้ของพักเอียน ปลาซ่อนหน้าครับพี่น้อง สามสี่แต้มนะครับ สี่แต้มไปแล้ววันนี้คืนนี้ มันอยู่ครับวันนี้ ปักวีก่อน เพื่อไปย้ำมืออื่น นี่ครับวิธีเสียบเหยื่อเหยื่อไส้เดือน ของจุ่มน้ำก่อนพี่น้องเลย ของจุ่มน้ำก่อนแห้งแล้ว สี่แต้มแล้ววันนี้ คืนนี้ ไปพี่น้องไปรุ่นนี้ครับผม ใครก็บ่มาปักอยู่ตัวนี้ ฟังเสียงเหียดแล้วหน้าห้องไปนำครับ ไปรุ่นนี้ครับผมจะได้อีก แต้มบ่ครับพี่น้อง ได้อีกตัวบ่ ได้อีกตัวบ่เนาะ มึงพี่น้องโอ้ดังคือ โกงเขาหน้าอยู่ครับ มามาลุ้นกันครับ ปลายังครับ ปลาช่อนนี่นะครับผม โอ้ปลาคอพี่น้อง ยังอยู่บ่ ของครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้บัง คือ โอ้อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง อู้ เบิ่ง ใส่สวยๆครับ ปลาช่อนนา ของแท้ แต้มที่หาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ใส่สวยๆเลย มันอยู่ครับวันนี้มันอยู่ ใส่ของกัน ห้าแต้มครับวันนี้ คืนนี้ ใส่เงี้ยใส่เดือนครับ เสียบปุ๊บเข้าไป กดลงมาเสียบปุ๊บอีกรอบหนึ่ง ไปปากลงอีกครับพี่น้อง เอาไว้ยามมืออื่น นี่อีกขั้นหนึ่งครับ เมื่อถือพี่น้อง เหยื่อหลอนเหยื่อ เหยื่อหลอนแล้วครับ อ้ออีกแต้มหนึ่งครับผม ปลาเข็งหน่อยครับ <laughs> ใส่มินิ <laughs> เออพี่น้องปลาเข็งหน้าครับ ปลาหมอปลาหมอ แต้มที่หาที่หกแล้วครับ ขึ้นนี่ สุดยอดครับมันเป็นมันครับไปรุ่นนี้ครับ อีกแต้มบ่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลายังเนาะ โอ้ปลาคอหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ปลาช่อน โอ้มินิขนาดเลย ลูกมันวะ โอ้ครับผมตัวปลา เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาใส่ของกันครับปลดกันครับ เอาละครับขึ้นนี่ ได้ หกแต้มเนาะพี่น้อง มันหมานครับมันนี่ปลาช่อนเนี่ยปลาคอเนาะครับเนาะ ปลาเข็ง ไปครับมืออื่นไปลุ้นกันอีกครับเนาะ สำหรับคืนนี้ก็ พักไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไปต่อมืออื่นครับพี่น้อง มันครับ ใส่งามๆสวยๆครับพี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อน
ว้าวโอ้ย
ว้าว ไปยักแต้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแต้มพี่น้อง ปลาเข็งสอง ปลาคอ สี่พี่น้องใส่ใหญ่ๆสามครับพี่น้อง ใส่มินิสอง ได้หกแต้มครับขึ้นนี่ เอาไปลุ้นกันมืออื่นนะครับเนาะว่าสิได้บ่ ไปยามมืออื่นพุ่งมืออื่นครับผม เอาละครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าครับ แจ้งแล้วครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นน้ำบ่าวปืนดำครับว่าตอนเช้านี่ สิได้จักแต้มครับเมื่อคืนนี่โอ้ได้หลายแต้มครับได้หกแต้มครับ ตัวใหญ่สามตัวตัวหน่อย เนี่ยสามตัวครับพี่น้องไปครับไป ลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้หมานบ่เนาะยามเช้า อยากบ่คืออยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่หมานก็หมานอยู่ครับพี่น้อง สิบ่หมานก็หมานนะครับ ปลาดุกกับแต้มหนึ่ง ปลาดุกหน้า ใส่กำลังดีเลยครับ เฮ้ยปนแสบ เอารุดแล้วบ่จัก ใส่ของกันครับ ใส่พอดีพอดีครับ มันดีครับโอ้สุดยอดเลย คือว่าได้เลยครับนี่ ปลาดุกปลาน้ำไห้น้ำนา หาธรรมชาติ รุ่นอยู่ว่าสิได้บ่เนาะครับตอนเช้า ไปครับไปลุ้นอีกกันครับ โอ้มาถือไว้ตัวนี้ โอ้ไปครับพี่น้อง เบ็ดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เก็บเบ็ดหรือกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาหนาไฟมานำพร้อมมาแต่เช้าเนี่ยมื้อเช้านี่ครับพอดีแจ้ง เอาละครับบ่าวปืนดำก็ขอพักคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ กับบรรยากาศยามเช้า พาพี่พาน้องไปปักเบ็ดครับ ไปใส่เบ็ดใส่เหยื่อใส่เดือนครับผม เหยื่อขี้กระเดือนบ้านเฮาครับ ก็บ่าวปืนดำก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามและกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวปืนดำทำคลิปต่อๆไปนี่นะครับเด้อ ไปครับบ่าวปืนดำขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ทางช่อง อีสานหน้าปงผ้าแสบ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมไปครับสวัสดีครับ